นี่ไง
ตอนนี้นะคะเราอยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ วัดพระพุทธฉายค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อ่าบันไดที่เราขึ้นนี่ก็ประมาณสองร้อยกว่าขั้นเขาบอกกันอย่างนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆชิวๆขึ้นไปนะคะ ลิงเยอะมากนะคะที่นี่ คนที่มาก็ระวังทรัพย์สินด้วยนะคะ แต่เขาก็มีคนดูแลแต่เราก็ ช่วงที่เดินบันไดขึ้นไปนี่จะไม่มีคนดูแลเรานะคะ เราต้องดูแลตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ ไหนๆมาแล้วก็ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าพี่ชื่อพี่อะไร
นพรัตน์ค่ะ
อ่าพี่นพรัตน์นะคะ เราเพิ่งมาเจอกันในทัวร์นะคะ
<laughs> ทัวร์บุญทัวร์บุญ
ทัวร์ที่เรามาเที่ยวทัวร์บุญกันนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งข้างบนเนี่ยเราจะขึ้นไปนะคะ มีบันไดเดินขึ้นไป ประมาณสองร้อยกว่าขั้นค่ะ วัดนี้ชื่อว่าวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ซึ่งข้างหลังเนี่ยเรามาถ่ายรูปนะคะ จะเห็นวิวธรรมชาติสวยมากเลย เห็นทาง ยกระดับเป็นสะพานนะคะ สวยค่ะข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระกันนะพี่เนาะ แต่ถ้าคนขึ้นมาข้างบนนี่ต้องระวังลิงหน่อยนะคะ ที่นี่ลิงเยอะค่ะ ใช่ค่ะ ให้ไปทำก่อนสองปี
เขาต้องเขาต้องบอกมาก่อนเนาะล่วงหน้ามา
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้นะคะหินสวยๆมากเลย คือเขาทำทำทางเนี่ยเข้าไปข้างในเลยนะคะ ซึ่งมีหินสองฝั่งเลยสวยงามมาก วัดนี้นะ จริงอ่ะ มีมานานแล้ว แต่เราเพิ่งจะเคยมาค่ะ ซึ่งมันเป็นแค่ทางผ่าน เราคิดว่าเป็นแค่ทางผ่านก็เลยไม่ได้แวะนะคะ ซึ่งข้างบนเนี่ยเราเดินขึ้นไปเดินไปเรื่อยๆ อยู่ข้างบน เนี่ยค่ะสวยมากเลย มีแบบเขาทำเป็นทางระหว่างทางตรงกลางนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวจะ
เนี่ยระหว่างทางพี่ไป acting ตรงนี้ให้ยืนหน่อยเดี๋ยวพี่ยืนเนี่ยเห็นไหมสวยนะพี่เนี่ย มีก้อนหินอยู่สองฝั่งเลยนะคะ หินฝั่งนี้กับฝั่งนี้เห็นนะคะ สวยค่ะ แล้วก็มีทางเดินตรงกลาง ดีจังเลยสวยแล้วข้างหลังนี่นะ เป็นธรรมชาตินะคะเนี่ย
เป็นธรรมชาติมากเลยเนาะ
สวย
ดูสิสวยงามมากเลย
ใช่ สวยนั่งเนี่ย ดูหินเนี่ย สวยนะ
อืมใช่
จริงไม่สูงนะแค่นี้เอง
อืมเขาคิดว่าขึ้นสูงเขาเลยไม่มา
ใช่ อย่างว่าคุณพี่น่าตั้งเจ็ดสิบสามแล้วไงแกก็เลย
อืม อืม
แกบอกพี่ขอนั่ง
จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยลุยแบบนี้จะชอบแบบ ข้างล่าง
<laughs> ก็อย่างว่านะ ถ้ารุ่นนี้อะไรหักไปแตกไปมันก็หาอะไรยากแล้วนะพี่
อืม ใช่อย่างเรามันออกเต้นแอโรบิกไงก็เลยแบบไม่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เหนื่อยไหมคะ
มีแต่คนบ่นเหนื่อย แรงศรัทธา อันนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เราอยู่ข้างบน อ่า รอยพระพุทธฉายนะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำ อ่า เรามาทำบุญก่อนนะคะ ตอนนี้เราทำบุญกระเบื้อง แล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาไหว้รอยพระพุทธบาทข้างในนี่นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่บนบนดบนะคะ เข้าไปข้างใน
รถนะครับ
รอยพระพุทธบาทนะคะจังหวัดสระบุรีค่ะ
อันนี้คนเยอะหน่อยเนาะ เนี่ยพุทธบาทอันนี้เบื้องขวา
อยู่บนยอดเขา <laughs> อยู่บนยอดเขาเลย
แคบหน่อยข้างใน
รอยพระพุทธบาท
โทษนะครับ
สระบุรี
เออเข้ามาในเย็นดี เออเย็นเลยเย็นเนาะ
ที่นี่คือวัดพระพุทธฉายนะคะ อันนี้เป็นบริเวณ น่าจะเรียกมณฑปนะ จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ อันนี้คือเป็นด้านใน อันนี้ด้านหน้านะคะ
ให้ปิดทองเดียวก่อนก็มีอยู่ ทั้งหมด ไม่เอาเกงตั้งหนึ่ง
อันนี้เราอยู่บนยอดเขานะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น ยอดสูงสุดของเขานะคะน่าจะเป็นแบบภูเขา
แต่ที่เก็บไทยนะ
นี่อยู่
ด้านหน้าเนี่ย
นี่อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ นี่อยู่บนเขา อยู่บนยอดเขาแล้วนะคะ เราขึ้นมาไหว้พุทธบาทข้างบนนี้กันนะคะ วิวทิวทัศน์สวยมาก อันนี้เป็นสะพานยกระดับข้างล่างนะคะ หรือสะพานทางด่วน อันนี้ก็มีบ่อน้ำข้างล่างด้วย โอ้ ตรงที่มีสระน้ำ บนเขามีสระน้ำนะคะ เออ แปลกอะ แต่ข้างบนนี้จะไม่มีลิงนะคะ แต่จะได้กลิ่นแบบ กลิ่น กลิ่นลิงอะนะคะ กลิ่นสาบลิง ธรรมชาติมากเลยค่ะ บนยอดเขานี้ อันนี้เป็นเนินของภูเขานะคะ ที่สูงที่สุดแล้วคือข้างบนนี้นะคะ อันนี้เป็นยอดภูเขานะคะ ยอดของภูเขาเลย ตรงนี้ก็เป็นที่เขาขายดอกไม้ธูปเทียนที่นี่นะคะ แล้วก็ทำบุญทำบุญกระเบื้องนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่เขาเข้ามาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ต้องระวังนะคะ จะตกลงไปได้ วัดพระพุทธฉายนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ ธรรมชาติสวยมากเลย เป็นเขาเป็นทิวเขาเลยนะคะ สวย คนก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้เช็คอินกันตรงนี้นะคะ สวยค่ะ วัดพระพุทธฉายนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ อันนี้เป็นเขาเนี่ยอยู่บนยอดเขา อันนี้อยู่บนยอดเขา วัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรีนะคะ วิวสวยมาก ตั้งแต่ระวังนะคะ มายืน คือตรงนี้กำแพงเขายังไม่ได้ทำไง อันตราย เดี๋ยวนะ เขาถ่ายแป๊บนึง เราขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ ข้างบน สวยงามมากเลย ข้างบน ข้างบนจะมีวิวสวยมาก
แต่ว่าตอน
พระพุทธบาทนะคะ จะอยู่ข้างบนนี่ค่ะ ใช่
นี่ครับขึ้นมาถึง
สวย ใช่
วัดพระพุทธฉายนะคะ
สวยสวย
อันนี้ทางลงแล้วนะ เราขึ้นมาไหว้รอยพระพุทธบาทกันแล้ว แล้วเราก็จะลงกันแล้วค่ะ
เอาเอา
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระพุทธฉายนะคะ ซึ่งเราก็ขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธพระพุทธบาทนะคะ เบื้องขวานะคะ เป็นพระพุทธบาทเบื้องขวา แต่ที่นี่น่าจะมีตำนานนะคะ และเขาก็ทำทางขึ้นมานะคะ เนี่ยตรงนี้วัดเนี้ยมีมานานแล้ว แต่เราเพิ่งจะเคยมาเป็นครั้งแรก ซึ่งเขาสร้างอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยน่ามาแวะนะคะ อย่าคิดว่าเป็นทางผ่าน วัดนี้สวยค่ะ จากดูบริเวณโดยรอบเนี่ยนะคะ วิวทิวทัศน์สวยมาก มีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะคะ รอยพระพุทธบาทเบื้องขวานะคะ ที่วัดพระพุทธฉายนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ บันไดสวยมาก พี่นพรัตน์กำลังเดินลงมาค่ะ ตอนนี้เราก็จะลงแล้วนะคะ จากวัดจากรอยพระพุทธบาทนะคะ ข้างบน ตรงนี้จะเป็นช่องเขานะคะ สวยมาก เป็นรอยช่องเขา มีเขาสองด้านนะคะ วัดพระพุทธฉายนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ รอยพระพุทธบาทเบื้องขวานะคะ อันนี้เป็นเขาเป็นช่องเขานะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นช่องเขานะคะ รอยพระพุทธบาทเบื้องขวาของพระพุทธเจ้านะคะ เราขึ้นไปไหว้มาแล้ว ชื่อวัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่สวยมาก อันนี้ก็วัดพุทธฉายนะคะ บริเวณโดยรอบเนี่ยจะมีลิง เดี๋ยวเราลงไปถ่ายลิงกันนะคะ ไปดูซิว่าที่เนี่ยลิงเยอะแค่ไหน เยอะนะคะ ที่นี่ลิงเยอะค่ะ แต่เขาไม่ให้อาหารนะคะ อันนี้เป็นทางลงนะคะ มีตอนแรกเรามาเราเห็นลิงเยอะนะ ตอนนี้ลิงหายไปไหนก็ไม่รู้ เขาหลบร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราลงไปดูว่าลิงที่นี่จะมีความประพฤติดีแค่ไหนนะคะ ว่าเขาดื้อเขาซนไหม เหมือนกับที่เขาบอกกันหรือเปล่า มาทำบุญกันนะคะ ที่วัดพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีค่ะ ขึ้นไปไหว้พระพุทธบาทเบื้องขวานะคะ ข้างบนค่ะ ซึ่งเราก็ไหว้เสร็จแล้ว เราก็จะลงกันแล้ว มาสะดวกนะคะ เดินไม่เท่าไหร่เองเดินแค่สองร้อยกว่าก้าวประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ถึงถึงยอดเขานะคะ ถึงบนยอดเขาเลย อันนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ทางทางลงรถนะคะ แล้วก็เอารถมาจอดทางนี้ได้ เห็นไหมคะ รถมาจอดที่จอดจอดนะคะ อันนี้เราก็ลงกันมาแล้ว
เคยไปเห็นเลยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวแวะป่ะ
แวะที่ไหนอย่างนี้ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวคนในรถไม่ต้องแวะแล้วครับ
โอ้โหก็ปล่อยเขากลับไปเถอะให้เขาดูได้
เป็นสาระด้วย
เออนี่นี่เป็นสาระทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาทำบุญโอ้ต้นสาระหอมมาก
มาแล้วไม่ขึ้นมามาแล้วไม่ขึ้น
พระพุทธฉายนะคะ เขาให้ไปปิดทองข้างในได้ด้วยนะ
ข้างในข้างใน
เขาให้เข้าไปถ่ายได้ไหม ที่นี่คือพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนะคะ
เขาขึ้นไม่ไหว
อันนี้ประวัติเรือนรางหมดแล้วอะ
ฮะ
เอ้ยครับคุณพระครับ
เย็นเลย
อันนี้เรามา
โอ้โหสุดยอด
พระพุทธฉายนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
พระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีนะคะ
โอ้โหพุทธฉายโอ้โหสุดยอดสุดยอด ที่ระลึก ชำระน้ำไฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่าน้ำค่าไฟครับ
เออใส่ตู้น้ำไฟอ่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะด้วย
อันนี้คือรังผึ้งนะคะรังผึ้งมาเกาะตรงพระพุทธฉายนะคะ
รังผึ้งไปเลย
ใหญ่มาก ตรงนี้เป็นพระพุทธฉายนะคะ
กรุงเทพครับ จากไหนครับเนี่ย
มาจาก
โอ้โหมาไกลเนาะไกลมากไกลมากสุดยอดสุดยอด
แล้วก็จะเข้าไปข้างในไปดู
ข้างใน มีอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าพระนอนค่ะ เป็นพระนอน
แจ๋ว อะไรนะเดี๋ยวไป
อันนี้ตรงข้างในจะเป็นพระนอนนะคะ อันนี้เป็นพระศรีอริยเมตไตรนะ อันนี้พระสังกัจจายค่ะ
โอ้ยลมดีจังเลย เสด็จเตียนี่เสด็จเตีย
นี่รอยพระพุทธฉายนะคะ รอยพระพุทธฉายจังหวัดสระบุรีค่ะ อันนี้คือเสด็จพ่อรอห้านะคะ อ่าเขามี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จประพาสเมืองสระบุรี ตอนเสด็จพระพุทธฉาย อ๋อมี เขาบันทึกไว้ด้วยนะคะ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดธันวาเวลาเช้า หนึ่งโมงเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จทรงม้า พระที่นั่งออกพระพราไปตามทางหลวงข้ามทางรถไฟออกทุ่งนา และเข้าดงถึงพระพุทธฉายเวลาเช้าสามโมงเศษ ระยะทางสองร้อยสามสิบสามเส้น มีพระสงฆ์สวดชยันโตรับเสด็จอยู่เชิงเขาเสด็จพระราชดำเนินขึ้นมานมัสการพระพุทธฉายและประทับ เสวยเช้าที่ศาลา ทรงจารึกอักษรพระนามจปร ที่เพิงผา และมี ปีที่เสด็จพระราชดำเนินมาณที่นี้รศ เจ็ดเก้า รศเก้าหนึ่งรศหนึ่งศูนย์สี่ และรศ หนึ่งหนึ่งห้า แล้วโปรดให้อาราธนา อธิการล้นวัดพระพุทธฉายมาถวายเทศนามหาชาติคำราว เวลาบ่ายเสด็จพระราชดำเนิน ขึ้นเขาลม มีมณฑป พระพุทธบาทบนยอดเขาเสด็จลงจากเขา ลมแล้วเสวยกลาง กลางวันที่ศาลานั้น ด้วยทรงฉายพระรูปเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเสด็จกลับจาก พระฉายนะคะ อันนี้ก็ มีความหมายด้วยนะคะที่เขาบันทึกเอาไว้นะคะ อันนี้เสด็จพ่อรอห้านะคะเราก็มามาบูชาท่านนมัสการท่านซึ่งเราก็บูชาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรอย คือ ที่มีเจ้าฟ้านะคะ และ เจ้าแผ่นดินนะคะท่านทรงเสด็จมาแล้วบันทึก พระหัตถ์นะคะรศเจ็ดเก้านะรศเก้าหนึ่งรศหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่งห้านะคะเสด็จพ่อรห้าท่านเคยเสด็จมาตรงนี้นะคะ มีอักษรย่อของพระองค์นะคะจปรนะคะจปรค่ะนี่นะคะสวยงามค่ะท่านท่านได้ลงอักษร พระนามของพระองค์ไว้นะคะตรงนี้ก็มีพระนามว่าสวนะคะ อาจจะเป็นเจ้าฟ้านะคะ มานะคะแล้วก็พศ หกสามหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นรอย อักษรนะคะ สามพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะสิริวัณวรีมหิดลนะคะหกกรกฎาคมสี่สิบนะคะ ก็เสด็จมานะคะ รอพอพศเก้า
โอ้มีรอยสลักด้วย
น่าจะเป็นละเก้านะคะ เพชรรัตน์นะคะอันนี้ น่าจะเป็น พัชรกิติยาภานะคะ ท่านทรงเสด็จมานะคะ
เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดเมษายนห้าแปดนะคะท่านเคยเสด็จมา อันนี้ก็
โอ้จุฬา
สิรินธรน่าจะเป็นพระเทพนะคะ
เจ้าออกมา
มีพระนามของพระองค์อยู่นะคะ
สองพันห้าร้อยสี่นะ
ซึ่งเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านได้เสด็จมาณที่นี้นะคะถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากรอยพระพุทธฉาย
ที่จุฬาภรณ์นี่เจ้าเลยนะ ชัดเลยนะ
ค่ะคนก็ต่างมาดูนะคะลอยกันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบุญตรงพระนอนกันนะคะ
จุฬาภรณ์มองไม่
ขอยื้อถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพระนามอักษรย่อของท่านนะคะแต่ละพระองค์ที่มาพระองค์ก็ มาประทับรอย จะจารึกลงไปนะคะเป็นอักษรย่อของของพระองค์นะคะ ของแต่ละพระองค์ค่ะขอประทานโทษค่ะ ข้างในก็จะเป็นพระนอน
โอเคไปแล้วเดี๋ยววันหลังลุงมาใหม่
เดี๋ยววันหลังมาใหม่
เหมือน
ไหล่ซ้ายและไหล่ขวา
เหมือนเสียนเลย
มองภาพรวมลงมาแล้วก็จะเห็นเป็นภาพวรกายของท่านนะครับผม ส่วนสีขาวช่วงล่างนี่เป็นช่วงขาและช่วงข้อเข่าของท่าน คือเงาท่านประทับยืนอุ้มบาตรประทานพร สังเกตง่ายมากนะครับเวลาฝนตกมีน้ำฝนในหน้าผาลงมาจะแยกออกซ้ายขวาหมด คือว่าน้ำฝนไม่ไหลผ่านเงาของท่านเลย ฝนสาดเข้าไปก็หมุนกลับนะครับคือนอกนั้น
อายุถ่าย
พระพุทธเจ้าก็บวชและศึกษาธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็ครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จกลับนี้พระคาดากะก็ขอถึงไหว้กราบไหว้บูชา
อันนี้พี่เขาบรรยายอยู่นะคะ
พระพุทธเจ้าก็ฉายเงาติดที่หน้าผาแห่งนี้ไว้นะครับผม ก็เป็นที่มาของวัดพระพุทธฉายหรือเงาของพระเจ้าตรงนี้นะครับผม สำหรับรอยพระบาทก็บนยอดเขานะครับจะเป็นรอยพระพุทธบาทเบื้องขวา สำหรับเบื้องซ้ายอยู่ที่วัดพระพุทธบาทนะครับก็ค้นพบในสมัยเดียวกันนะครับผมยอดเขาเลย เราก็จะมีบันไดขึ้นไปประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขั้นนะครับผม ส่วนบางท่านมีรถมาก็ขับขึ้นไปได้นะครับก็จะมี ลานจอดอยู่ข้างบนนะครับผมพอจอดเสร็จเดินอีกประมาณสองร้อยห้าสิบขั้นก็ถึงรอยพุทธบาทเบื้องขวานะครับผมบนยอดเขาเลย
คือมาที่เนี่ยจะมีคนอธิบายนะคะ ให้เรารู้เป็นรูปของพระพุทธฉายนะคะ
คุณเหล่าสำคัญนะครับใส่ขันแน่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใส่แล้วค่ะคุณลุง
โอ้ย
<laughs> ใส่ให้คุณลุงแล้ว
ครับ ครับพี่เข้าไปครับ
ไปไหว้พระมาแล้ว
ผมมีแรงนั่งไปไป
ค่ะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่นะ
ครับ ครับ เออนี่ นี่แต่นี่ แดดร้อนแดดคืนครับ
สวยงามมาก เราก็ไปสนทนากับขอทานนะคะ ขอทานเขาก็ คือเขาพิการ เขาพูดไม่ค่อยชัด อันนี้เราลงแล้วนะคะ เป็นรอยพุทธฉายนะคะ ซึ่งเราก็ได้ยินมานานแล้ว เราได้ยินมานานแล้ว แล้วเราก็เพิ่งได้มานะคะ รอยพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี เป็นรอยแบบเป็นรูปพระองค์เลยนะคะ เป็นรูปพระพุทธเจ้า ต้องสังเกตดูดีๆค่ะ เป็นรอยสีส้มๆนะคะ จะมีคนอธิบายนะคะ มาที่เนี่ยจะมีคนอธิบายให้เราฟัง ถ้าเราไม่รู้นะ คน คนที่อยู่ที่เนี่ยอยู่ข้างในที่เขาดูแลเขาจะอธิบายให้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขาสร้างมณฑปเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระพุทธบาทนะคะ เบื้องขวา ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เป็นเขาที่อยู่รอบๆเนี่ยค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน ร่มรื่นนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้เราก็ทางลงกันนะคะ เราก็ขึ้นรถแล้ว